สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ผม Q TAYMEE นะครับ ตอนนี้ต้องบอกว่าอยู่ในที่ที่แบบโหรถหรูเยอะมากนะครับ วันนี้จะพามารีวิวกล่องมหัศจรรย์กันนะครับ อยู่หน้าผมแล้วนี่เลย HMS CarPlay Unlock นะครับ กล่องนี้จะมาทำให้รถของคุณนั้นเต็มไปด้วยฟังก์ชัน Entertainment ต่างๆ และใช้งานได้ง่ายสุดๆนะครับ แต่ก่อนจะไปรีวิวกันนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่โชว์รูม Benz NK ครับ ศูนย์รวมรถยนต์ Mercedes-Benz มือ สอง คุณภาพอันดับหนึ่งของประเทศไทยเลยครับ พร้อมศูนย์ซ่อมบริการมาตรฐานครบวงจรครับ Benz NK ที่เดียวจบครบทุกความต้องการครับ ขอบคุณที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำด้วยนะครับ เดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมไป test กันกับ HMS CarPlay นะครับ กับรถรุ่นนี้เลยนะฮะ Audi เอ ซิก นั่นเองครับ ตามมาเลย และนี่คือ HMS CarPlay Unlock นะครับ กล่อง Entertain ที่สามารถใส่ซิมได้นะครับ เสียบเข้ากับตัวรถของคุณทำให้รถของคุณนั้นสามารถเล่นระบบ Entertainment ต่างๆ ได้ไม่ว่าจะเป็น YouTube นะครับ Netflix Disney Plus ฟังเพลงต่างๆ ได้หมดเลยนะครับ และยังทำให้เป็น CarPlay ระบบ Wireless CarPlay และ Wireless Android Auto ได้อีกด้วยครับ เรียกว่าครบจบในกล่องเดียวเลย ตัวนี้ติดตั้งง่ายมากนะครับ เป็นระบบ plug and play นะครับ คุณแค่เสียบปุ๊บก็ใช้งานได้ปั๊บเลยนะครับ อย่างตัวนี้คุณก็หาช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ยู เอส บี เอ หรือ ยู เอส บี ซี ก็ได้ คือเขามีสายให้ในกล่องครบเลยนะครับ อย่างตัวนี้เป็น ยู เอส บี เอ นะครับ เสียบเข้าไปเลย เรียบร้อย พร้อมใช้นะครับ แต่ต้องบอกคุณผู้ชมนะครับว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยใช้งานได้กับรถที่มี Apple CarPlay ที่ติดตั้งมาจากโรงงานเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็บอกไว้ก่อน อย่างที่บอกนะครับว่าเจ้าตัวนี้สามารถใส่ซิมได้นะครับ ก็จะมีช่องใส่ซิมอยู่ อันนี้ใครอยากจะให้มีอินเทอร์เน็ตใช้เลยเนี่ยดู YouTube ดู Netflix อะไรต่างๆเนี่ยคุณก็ใส่ซิมเข้าไปในนี้เลยนะครับ หรือถ้าไม่ใส่ซิมเนี่ยก็สามารถแชร์เน็ตจากมือถือได้ด้วย หลังจากเสียบเรียบร้อยนะฮะสำหรับกล่องนี้อย่างที่บอกง่ายมากๆ เสียบปุ๊บใช้งานได้ปั๊บนะครับ ไม่ต้องไปรื้อสายฟงสายไฟอะไรให้ยุ่งยากเลย ก็จะขึ้นว่า Apple CarPlay นะครับ เราก็กดเข้าไปดูได้เลย ก็จะเข้าสู่กล่อง Entertainment อย่างที่บอกนะครับ HMS CarPlay Unlock นะครับ นี่คือหน้าต่างเขาเลย อย่างที่เห็นก็คือเรียบง่ายมากๆนะครับ และสามารถดาวน์โหลดเพิ่มได้ด้วยนะครับ เพราะว่าเขามี Play Store อยู่นะฮะ อันนี้ก็สามารถดาวน์โหลดได้เลยแอปต่างๆที่ใช้บน Android นะครับ ตัวนี้สามารถใช้งานได้รวดเร็วนะครับ จากการที่ลองเข้าออกแอปดูนะครับ เร็วหมดเลย เพราะว่าใช้ Snapdragon สี่ห้าศูนย์ เป็น Octa Core มากับแรม สี่กิกด้วยครับ แล้วเราก็ลองมา test ดูนะครับ อย่างที่บอกไว้ว่าตัวนี้ทำให้คุณสามารถชม Entertainment ต่างๆ ได้หมดเลย อย่าง YouTube เลยง่ายสุด เข้าไปนะฮะ อันนี้ต้องบอกว่าในเคสที่คุณใส่ซิมมีอินเทอร์เน็ตในกล่องเรียบร้อยนะฮะ คุณก็จะสามารถเข้ามาดู YouTube ต่างๆ ได้เลยนะครับ นี่ Netflix นะครับ นี่ สามารถดูได้เลย interface เหมือนในทีวี เหมือนในมือถือเลยนะครับ กดเข้าไปดูสักเรื่องหนึ่ง
The latest reports of seismic activity are confirmed to be. God be with us all.
อลังมาก Spotify นะครับ อันนี้ก็ใช้งานบ่อย เปิดเพลงได้เลย นี่กำลังกำลังมากำลังมา
หนึ่งนาทีเห็นเธอเพิ่งตอบแชทส่อง notification แป๊บหนึ่ง
กล่องนี้ก็รองรับ Android Auto ด้วยนะครับ ก็คือหลายๆคนเวลาขึ้นรถมาก็เชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อย คุณก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมือถือละ อันนี้จะได้ขับรถปลอดภัยนะครับ ก็เข้าไปที่ Speed Play อันนี้เลยอ่า กล่องนี้ใครใช้สมาร์ทโฟน Android นะครับ เขามี Android Auto ด้วยง่ายๆเลย อันนี้คือเราเชื่อมต่อกล่องเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรามาเชื่อมต่อเพิ่มเติมก็คือมือถือนั่นเองนะครับ โดยการที่เราต้องเปิดบลูทูธนะครับ แล้วก็ Wi-Fi ด้วยแค่นั้นเองนะฮะ แล้วก็มากดเลือกบลูทูธครับ HMS carplay Unlock อ่ากดเชื่อมต่อไปเลย จากนั้นเราก็มาเข้าแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Speed Play นะครับ เรียบร้อยนะครับ อันนี้คุณก็ไม่ต้องมายุ่งกับมือถือละ คุณก็กดปิดหน้าจอไปได้เลยนะครับ นี่ก็คือหน้าตาของ Android Auto นะครับ อิงจากสมาร์ทโฟนของเราเลย ก็สามารถควบคุมได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปกดมือถือละ ขับรถจะได้ปลอดภัยหน่อยนะฮะ อันนี้ก็คือควบคุมสมาร์ทโฟนเราเรียบร้อยเลยนะครับ อย่างเช่นจะโทรศัพท์ นี่กดโทร อ่า นี่ก็คือ Favorite ที่ผมตั้งไว้นะครับ และนอกจาก Android Auto แล้วเนี่ยแน่นอนครับ Apple CarPlay ก็ใช้วิธีเดียวกันก็คือเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ ให้เรียบร้อยกับเจ้าตัวกล่อง HMS CarPlay Unlock แล้วก็ใช้แอปตัวเดิมเลยก็คือ Speed Play เหมือนกันก็กดเข้าไป หน้าตามันก็จะแตกต่างจาก Android Auto ไปนะครับ อย่างที่เห็นนะฮะ ก็สามารถใช้แอปพลิเคชันฟังก์ชันต่างๆ จาก มือถือ iPhone คุณได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Map หรืออะไรก็ตามนะครับ อันนี้คุณก็กดปิดหน้าจอไปได้เลย แล้วก็ควบคุมจากตรงนี้เอาง่ายๆครับ และในเคสที่คุณไม่ได้ใส่ซิมอินเทอร์เน็ตในกล่อง HMS CarPlay Unlock นะครับ คุณก็สามารถใช้สมาร์ทโฟนนั่นเองนะครับ แชร์ hotspot อินเทอร์เน็ตให้กับ รถของคุณนะครับ โดยผ่าน Wi-Fi นั่นเองนะครับ ก็จะสามารถใช้งานอินเทอร์เน็ตได้เช่นเดียวกัน อีกหนึ่งความสามารถที่ทำได้ก็คือการแบ่งหน้าจอหรือว่า Split View นั่นเองนะครับ คือการใช้ สอง แอปบนหน้าจอเดียว สมมุติว่าเราเข้า Map แล้วก็อยากจะใช้แอปที่สองนะครับ ก็กดให้มีเครื่องหมายตรงนี้ขึ้น แล้วกดปุ่ม Back ค้างไว้นะครับ มันก็จะขึ้นหน้าที่สองมา ให้คุณเลือกแอปพลิเคชันได้เลยนะครับ วิธีการก็คือกดที่นี่มันจะมีเครื่องหมาย back home อะไรอยู่นี้นะครับ เสร็จแล้วกด back ค้างไว้ครับ นี่แค่นี้เอง แล้วก็เลือกแอปที่สองที่อยากจะเปิดได้เลย อย่างเช่น Netflix สมมุติว่าเราอยากจะดู Netflix นะครับ แล้วเข้าหนังไปเลย กด Play คุณก็จะสามารถใช้ สอง แอปในหน้าจอเดียวได้เลยนะครับ อีกหนึ่งฟีเจอร์ที่ทำได้ก็คือ Picture in Picture Mode นะครับ สมมุติว่าเราอยากจะย่อเจ้า map นี้ให้มันเหลือเล็กๆ แล้วเราจะดูอย่างอื่นไปด้วยเนี่ย ก็คือหน้า map ปุ๊บ กดที่ปุ่ม Home นะครับหนึ่งที นี่เขาก็ย่อลงมาได้เลย หลังจากนั้นเนี่ยคุณก็สามารถเข้าแอปอื่นๆได้ อย่างเช่น YouTube ย้ายตำแหน่งได้ด้วยนะครับ หรือจะขยายให้ใหญ่ขึ้นนะครับ หรือขยายอ่ะอยากดูอีกทีแบบเต็มๆไปเลย ก็กดอีกทีหนึ่งก็จะกลับเข้าสู่หน้า map ปกตินะครับ อย่างในแอป Map เองเนี่ย Google Map นะครับ สามารถใช้คำสั่งเสียงได้ด้วยนะ อย่างเช่นกดตรงที่ไมค์นี้นะครับ พัทยา อ่า มันก็จะ search ได้เลยนะครับ แล้วก็กดเส้นทางได้เลย เวลาฟังเพลงนะครับ เสียงต่างๆเนี่ยควบคุมจาก อ่า เรียกว่าพวงมาลัยของคุณได้เลยนะครับ
ถึงเวลาตอบสิบนาที
นอกจากการควบคุมด้วยการทัชสกรีนต่างๆแล้วนะครับ เราก็มีรีโมทให้ด้วยนะครับ ก็สามารถควบคุมได้ง่ายเลย ทำงานโดยการที่เจ้าตัวรีโมทเนี่ยเหมือนเป็น pointer ตัว cursor เองก็จะเลื่อนตามการควบคุมของรีโมทนะครับ ซ้ายขวาขึ้นลงได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถเลือกแอปพลิเคชันได้เลย สมมตินั่งอยู่ข้างหลัง อยากจะดู YouTube ก็เลือก YouTube เลย นี่ง่ายๆนะครับ ต้องยอมรับจริงๆว่ากล่องนี้เจ๋งจริงนะครับ HMS CarPlay Unlock นะครับ ที่ทำให้เรียกว่ารถของคุณนั้นปลดล็อกความสามารถด้าน Entertainment แบบเต็มๆเลยนะครับ ดู YouTube ได้นะครับ Netflix ได้ หรือว่าความสามารถอื่นๆ อย่างเช่น Apple CarPlay หรือว่า Android Auto เองใช้ได้แบบ Full Function เลยนะครับ เจ๋งมากๆฮะ จากการที่รีวิวชอบมากๆ ใครที่สนใจนะครับ บอกเลยว่าราคาของเขานั้นคุ้มค่าเลย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ อยากจะลองเล่นมาเล่นกันได้ที่นี่เลยนะครับ ที่ Benz NK หรือว่าอีกที่หนึ่งคือโชว์รูมของ HMS นะครับ เดี๋ยวยังไงผมทิ้ง location ไว้ในแคปชั่นก็สามารถกดไปดูใน map กันได้เลยนะครับสำหรับ HMS CarPlay ตัวนี้นะครับ ใครที่สนใจสั่งซื้อมีหลากหลายช่องทางมากๆเลยครับ ยังไงเดี๋ยวผมทิ้งไว้ในแคปชั่นด้านล่างก็ไปกดซื้อกันได้เลยครับ ฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจกันสักนิดหนึ่งนะครับ รวมไปถึงใครที่มีคำถามหรือว่าความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเจ้า HMS CarPlay Unlock ตัวนี้ หรือใครใช้อยู่แชร์ประสบการณ์กันได้เลยในคอมเมนต์ด้านล่างนั่นเองนะครับ ส่วนคลิปนี้หมดเวลาของคิวแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ